ทำความเคารพ
ตบมือหนึ่งครั้ง ตบไม่กี่ที ก็ไม่มีกระดงพื้น สโลแกนมา1 1 2 3พร้อมนะคะ นักเรียน คุณครูพันธ์จะสอนนะคะในเรื่องของการอ่านแจกลูกสะกดคำนำในชุดกิจกรรมการเรียนรู้อ่านเขียนเร็วๆที่ครูพันธ์สร้างและพัฒนาขึ้นมานะคะนักเรียนอ่านตามครูนะลูกนะหลังจากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนในเรื่องของสระไอไปแล้วใช่ไหมลูก อ่านตามครูเลยนะลูกนะแถวที่หนึ่งนะคะ ตอไอไต อ่านและชี้ดังชี้ไปด้วยตอไอไต ยังไม่ดังลูกตอไอไต ตอไอไต ตอไอไถ บอไอไว บอไอไว อไอไอ ซอไอไซ ขอไอไข ขอไอไขไข่ไม่เอกไข่ อ่านดังๆลูกขอไอไข่ไข่ไม่โทรไข่ ดอไอใดใดไม่โทรได้ ฟอไอไฟ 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 ต่อไปมาดูแถวที่สองค่ะหอไอไห ดังๆเลยลูกหอไอไห สอไอใสใสไม่โทรไส้ ตอไอไตไตไม่เอกไต อไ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 ม่โทรไอ อ้าวดังกว่านี้นะคะรอไอไร เต็ม10ได้ประมาณ5เพราะว่ายังไม่พร้อมกัน รอไอไร ได้8ค่ะรอไอไรไรไม่เอกไร รอไอไรไรไม่โทรไร บอยไวไวไม่โทรไว้ บอยไทยไทยไม่โทรไทย ดอยใดใดไม่โทรได้ ต่อไป ดูแถวที่3ค่ะ แถวที่3อ่านดังๆนะคะ ปอไอไป ปอไอไป ปอไอไปไปไม่เอกไป สอไอใส ลอยไลไลไม่เอกไล อ่านดังๆลูกแม่งอยไง โอ้สุดยอดเลยค่ะงอยไม่ไม่ไม่โทรไม้ ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ ขอไอไข่ไข่ไม่โทรให้ คอไอไข่ บอไอใบ อ้าวอันนี้คืออ่านรอบที่หนึ่งต่อไปเราจะอ่านรอบที่สอง พอครูพาอ่านสามรอบปั๊บรอบที่สี่นักเรียนอ่านเองตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
ไหนใครคิดว่าจะอ่านได้ยกมือค่ะ เก่งมากเลยลูกแม่เก่งที่สุดเลยอ่านตามทีนี้เราจะอ่านไวๆเร็วไวนะคะตอไอไต ตอไอไถ วอไอไว อไอไอ ซอไอไซ ซอไอไซ ขอไอไข เร็วค่ะขอไอไขไขไม่เอกไข่ ขอไอไขไขไม่โทไข่ รอไอใดใดไม่โทได้ ฟอไอไฟ แถวที่สองค่ะหอไอไห หอไอไหไหไม่โทให้ อ้าวหอไอไห สอไอใสใสไม่โทไส้ ตอไอไตตาไม่เอกไต เอาดังๆเลยลูกแม่อไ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 ม่โทไอ รอไอไร รื่นรื่น รื่น รื่น รื่นรื่น รอเรือ รอไอไรไรไม่เอกไร รอไอไรไรไม่โทไร วอไอไวไวไม่โทไว้ ทอไอไทยไทยไม่โทไทย ดอไอใดใดไม่โทได้ แถวที่สามค่ะพร้อมไหมคะ กอไอไป กอไอไปไปไม่เอกไป ขอไอใส รอไอไรไรไม่เอกไร งอไอไง มอไอไม่ไม่ไม่โทรไหม ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่ หอไอไข่ไข่ไม่โทรให้ หอไอไข่ไข่ไม่โทรให้ ไข่ไม่โทรให้ กอไอไข่ บอไอใบ สองรอบแล้วต่อไปรอบที่สามครูพาอ่านสามรอบรอบที่สี่นักเรียนอ่านรอบที่ห้าอ่านรายบุคคลใครไม่ตั้งใจอ่านจะอ่านไม่ได้นะลูกนะ อย่าเล่นอ่านออกเสียงให้ตรงกับเสียงที่ครูพาอ่านเข้าใจไหมคะ เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง เอาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ตอไอไต เร็วเร็วเร็วชี้ชี้ตอไอไต เดี๋ยวกูจะบอกถอไอไถ บอยไว อไอไอ รอไอไฟ ขอไอไข ขอไอไขไขไม่เอกไข่ ขอไอไขไขไม่โทไข่ ดอยใดใดไม่โทได้ บอยไฟ เดี๋ยวคุณครูฤทธิ์จะนำกล้องมาถ่าย รายบุคคลนะคะใครตั้งใจอ่านเนี่ย ก็จะ อ่านออกนะคะแถวที่สองหอยไห สอยใส่ใส่ไม่โทไส้ หอยไตไตไม่เอกไต อไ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 ม่โทไอ รอยไร รอยไรไรไม่เอกไร รอยไรไรไม่โทไร รอยไวไวไม่โทไว้ รอยไทยไทยไม่โทไทย รอยใดใดไม่โทได้ แถวที่สามค่ะแถวสุดท้ายปอยไป ปอยไปไปไม่เอกไป
ไปไปไม่ไป
สอยใส
สอยใส
ลอยไรไรไม่เอกไล่
ลอยไลไม่ไล่
มอยไง
มอยไง
มอยไม่ไม่ไม่โทไม้
มอยไม้ไม่โทไม้
ขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่
ขอไอไข่ไข่ไม่ไข่
หอยไหไหไม่โทให้
หอยไหไหไม่โทให้
หอยไข่
หอยไข่
บอไอใบ
บอไอใบ
โอเคค่ะครูฤทธิ์กลับไปที่เดิมค่ะโอเคค่ะทีนี้จะให้นักเรียนอ่านเองค่ะ แถวที่หนึ่ง พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
เริ่ม1 2 3
เงย
หน้าขึ้น มีบางคนอ่านเต็มนานาอ่านเสียงดังมากเลยค่ะได้เต็มค่ะนานาได้เต็มค่ะ คนอื่นยังไม่ได้เต็มนะลูกนะ ต่อไปดูแถวที่สองค่ะ อ่านให้ดังเหมือนนานานะลูก1 2 3หอยหาย ไตไม่เอกไต ไอ โอไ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 ม่โทไอ อะไรนะอะไรนะ เก่งมากต่อไป เยี่ยมมากต่อไป ไรไม้โทไร นักเรียนดูมือครูค่ะไรไรไร เสียงจะไล่ระดับเลยค่ะไรไรไร บอยไวไวไม่โทรไหม ทอยไทยไทยไม่โทรไทย ดอยใดใดไม่โทรได้ ต่อไปแถวที่สาม เดี๋ยวค่ะ ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเมื่อกี้เกือบได้เต็มแล้วค่ะมีคนเสียงดังด้วยมีคนอ่านเก่งด้วยครูกำลังให้คะแนนอยู่นะคะลูก เอาแถวที่สามค่ะปอไอไป ฮะอะไรนะ ปอไอไปไปไม่เอกไป อะไรนะ ต่อไป ไล่ไม่เอกไล่เยี่ยมมากต่อไปค่ะ เดี๋ยวครูชื่นชมก่อนสุดยอดต่อไปค่ะ ไม่ไม่โทรไม้ นักเรียนรู้จักไม้ไหมคะ นั่นแหละไม้เขามาทำอะไรนะลูก เขามาสร้างบ้านสร้างทำประตูใช่ไหมลูก เอาต่อเลยค่ะ ดังๆค่ะ เอาเธออ่านที่ลูกตัวเนี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่มค่ะอ่านที่ลูก ตัวนี้ค่ะตัวนี้ค่ะตัวนี้ตัวนี้ เอาต่อไปค่ะตะเภาพง ดังๆค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ปรบมือให้ตะเภาพงด้วยค่ะ เก่งมากค่ะเอาได้แค่จะอ่านคะ คู่นี้อ่านก่อนนะ เดี๋ยวให้คู่นี้ก่อนนะ เอาเริ่มเลยค่ะกอยไตพร้อมกันเลยค่ะ อะไรนะเดี๋ยวอะไรนะ เอาไหนอะไรนะคะ ใครนะ เอาตะเภาพงอ่านให้เพื่อนฟังก่อนลูก
ตอยไตตอยไถ โอยไวโอยไอตอยไตโอยไถโอยไถไถไม่ไอโอยไถไถไม่ โอยไถไถไม่โทไอ ดอยใดไดไม่โทได้โอยไป
โอ้ปรบมือค่ะปรบมือค่ะ เอาที่อยากฟังพร้อมกันเลยแถวที่หนึ่ง หนึ่งสองสาม เยี่ยมมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนอีกนิดนึงที่บนจอ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะ เดี๋ยวตัวอะไรนะลูก ถอถุงอ่านว่าถอ สะกดใหม่ค่ะ อ่านว่าอะไรคะตัวนี้ ถอไอไข ถอถุงอ่านว่าถอ ถอไอไข อะไรนะ สระ เก่งมากปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมเลยนะคะครูชื่นชมมากเลยค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะ ที่เป็นชุดกิจกรรมอ่านเขียนเรียนเร็วสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนหันหน้าไปทางโน้นลูกให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธ์ตุลากันภูมิพันธ์ก็จะถ่ายทอดขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ให้อ่านออกเขียนได้ 100% นะคะภูมิพันธ์ก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม ผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชม ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นรับราชการครูรับราชการครูแต่ท่านก็ เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ก็พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี